สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ ความเด็ดขาดของคุณจะมอบอะไร <laughs> ความเด็ดขาด จะมอบอะไรให้คุณ นี่ บางคนบางท่าน จะทำอะไร ปากบอกว่ามั่นใจแต่จริงๆก็มีหวั่นๆเนาะมาดูกัน ความเด็ดขาดจะมอบอะไรให้คุณในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่น ความเป็นอยู่ทุกวันนี้เป็นยังไง ช่วงนี้คุณเป็นยังไง ดูวุ่นๆเนาะ ดูวุ่นๆเนาะ ความรับผิดชอบที่วุ่นวายเนาะ <coughs> มีการจบ มีการพัง มีการสูญเสีย นะครับ สูญเสียสิ่งที่รัก สูญเสียของมีค่า สูญเสีย คนที่เรารักไปนะครับ จริงๆแล้วก็มีความ สามารถ ในการดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีแหละ มีความ มั่นคงได้พอประมาณแหละ เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีให้ลูกได้ เป็นลูกที่พ่อแม่ภูมิใจได้นะครับ มีกินมีใช้ มีความมั่นคงนะครับ กำลังศึกษา บางสิ่ง ซึ่งยังไม่กล้าลงมือทำ ต้นก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะ ถ้าเราไม่เข้าใจจนสามารถตอบได้ว่าสิ่งนี้ต้องทำอย่างนี้ในเวลานี้เท่านั้นถึงจะสำเร็จ ยังไม่สามารถตอบได้ขนาดเนี้ย อย่าเพิ่งลงมือทำ ต้นมองว่าดีแล้วนะ เพิ่งมีการฉะมีการทะเลาะ แบบไม่ได้ตั้งตัวเลย มีการจ่ายเงินออกไปแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย นะครับ มีการป่วยแบบกระทันหันนะครับ แบบไม่ได้ตั้งตัว ทันทีทันใดนะครับ <coughs> โชคดีหน่อย ยังพอมีอำนาจวาสนาบารมีมีเสน่ห์เมตตามหานิยม มีความน่าเกรงขาม มีชัยชนะมีความสำเร็จ มีเงินทองมีทรัพย์สิน ระดับหนึ่ง นะครับ พอมีระดับหนึ่งพอได้รับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยรับมือกับการสูญเสียการพัง การจ่ายกระทันหันเนี่ย เนาะ โชคดีที่ยังพอมีอยู่นะ ถึงได้บอกว่าดูวุ่นๆเนาะภาระความรับผิดชอบในตอนนี้นะครับ มาเรามาดูกัน ความเด็ดขาด จะมอบอะไรให้คุณ มา ความเด็ดขาด <coughs> มอบอะไรให้คุณ หนึ่งเลย ความเด็ดขาดของคุณน่ะ จะทำให้คุณชนะได้ทุกเรื่องผ่านได้ทุกเรื่องทำได้ทุกเรื่อง แม้ว่า เรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ยากๆแม้ว่า เรื่องยากๆพวกเนี้ยคุณต้องทำมันคนเดียว คุณก็ผ่านได้ทุกเรื่องคุณก็ชนะได้ทุกเรื่อง ขอให้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าฉันจะทำฉันจะสู้แค่นั้นเลย แล้วคุณทำได้แม้ต้องทำด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยมาเถอะนะครับ ทีนี้ บังเอิญว่าคุณได้ดวงหัวหน้า ดวงผู้บริหาร ดวงเจ้าของกิจการ ดวงคนมั่งคั่งโภคทรัพย์นะครับ ยังไงยังไงวันหนึ่งคุณก็ต้องมั่งคั่งโภคทรัพย์ยังไงยังไง วันหนึ่งก็ต้อง หัวหน้าก็ต้องผู้บริหาร ก็ต้องเจ้าของกิจการนะครับ เนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มฉายแววความมั่งคั่งออกมาบ้างแล้ว ช่วงนี้ก็เริ่ม ฉายแววความมีอิทธิพลต่อจิตใจผู้คนขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ หน้าไพ่ก็เห็นอยู่ว่า คุณมีเสน่ห์เมตตามหานิยม คุณมีความน่าเกรงขาม มีอำนาจบารมี มี ความ สำเร็จในชีวิตพอสมควรนะครับ ทีเนี้ย ความเด็ดขาดนำพาอะไรมาให้คุณอีก ผลงานที่ทำไม่ว่าทำอะไร ไม่ว่าจะทำธุรกิจ ไม่ว่าจะทำงานประจำ ผลงานที่ออกมาเข้าตากรรมการทุกงานนะครับ หยิบจับอะไรโดดเด่นกว่าชาวบ้าน ไม่ใช่ว่าไม่มีคนทำนะไอ้แบบเนี้ย ไอ้ของแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่ามีคนทำนะ แต่พอคุณมาหยิบมาจับเท่านั้นแหละ คุณเด่นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ แล้วก็ ความเด็ดขาดของคุณเนี่ย มันนำมาซึ่งการ support ช่วยเหลือนะครับ ตัวเองไม่ไหว ก็ขอความช่วยเหลือไปเลยว่าขอความช่วยเหลือเรื่องนี้ ขอคำแนะนำเรื่องนี้นะครับ ไม่ต้องอ้ำอึ้ง บอกมาตรงๆเลย ไม่ต้องไปคิดว่าไหวมั้งไหวมั้งเนี่ย ไอ้ไหวมั้งเนี่ย ชิบหายมานักต่อนักแล้วนะครับ ไม่ตัดสินใจสักเรื่องนะ ถ้าดูทรงว่าไม่ไหวก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่า อันเนี้ยต้องมีคนช่วย ต้องมีคนแนะนำ เพราะว่าไปไม่ถูกแล้วนะครับ ก็แค่ยอมรับแล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับ เข้าหาคนเหล่านี้ด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยความให้เกียรติ ด้วยกิริยามารยาทที่สุภาพเรียบร้อย คนเหล่านี้ แนะนำแบบไม่กัก support เต็มที่ นะครับ ใครบ้าง ผู้หลักผู้ใหญ่ สังคม เพื่อนกัลยาณมิตร หัวหน้านะครับ ขอแค่คุณสามารถบอกเขาได้อย่างชัดเจนแล้วว่าคุณติดขัดอะไร อันดับแรก ยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าอันนี้น่าจะต้องให้คนช่วย อันนี้ทำเองไม่ได้ว่ะ รีบตัดสินใจให้ได้ ให้เด็ดขาด เพราะว่า มันจะได้ ไม่เสียเวลานะครับ แต่จริงๆแล้ว คุณตัวคนเดียวก็เอาไหวเอาอยู่นั่นแหละ คุณตัวคนเดียวก็ผ่านได้ทุกเรื่องนั่นแหละ แต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงบางมุมบางตอนนั่นแหละที่แบบว่า เอ๊ะ คิดยังไงก็คิดไม่ออก พี่ผมคิดเรื่องนี้ไม่ออก ขอคำแนะนำได้ไหมครับ นี่เลย เอาแบบนี้เลย นะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปงมเข็มในมหาสมุทรนะครับ ถ้าเขามีความรู้ชุดนี้ ถ้าเขามีวิธีแก้พอเป็นตัวอย่าง เขาก็บอกแบบไม่กัก แต่ถ้าเขาไม่รู้เขาก็ คงจะบอกตรงๆนั่นแหละว่าไม่รู้ ถ้าเขาไม่รู้ แต่เขารู้จักคนที่น่าจะรู้ เขาก็แนะนำไปหาให้ถูกคนนะครับ แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย <coughs> มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรให้คุณนะครับ คนที่เลือก ไม่ใช่เลือกนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ คนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะ และวันนี้ก็มาถึงจนได้ครับ วันที่สับสนว่าตกลงคลิปนี้มันคลิป random หรือว่าคลิป pick a card <laughs> ให้แนะนำให้นะ ให้แนะนำให้คุณนะครับ คำแนะนำเพียวๆเลยนะ การที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาแล้วได้รับผลตอบรับที่ดีเนี่ย มันต้องอดทนเป็นอย่างมากเลยนะ มันต้องใช้ความอดทนอย่างสูงสุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณทำไปแล้วรู้สึกเหนื่อย โอ้ มันไม่ใช่เรื่อง แปลกอะไรเลย มันเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ มันต้องทำเต็มที่ 100% ล่ะ เราต้องทำ120นะครับ เหนื่อยก็แค่นอนพัก หิวก็กินข้าว แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวหายเหนื่อยก็มาทำต่อ ยังไงยังไงคุณก็ต้องทำนะ คุณไม่ทำแล้วใครจะทำ ความสำเร็จของคุณเอง ถ้าคุณไม่ทำแล้วใครจะทำ จะให้คนอื่นมาทำให้แล้วคุณเอาความสำเร็จไปอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่สง่างามหรอกนะ แบบนั้น จริงไหม ยังไงเราก็ต้อง ลงทุนลงแรงบ้าง มันไม่มีของฟรีหรอกในโลกนี้นะครับ อยากได้อะไรก็ต้องพยายามทั้งนั้นแหละ มา ถ้าเหนื่อย ถ้ากลัวไม่มีคนช่วย กลัวโดดเดี่ยว บอกเลยว่า ยังไงก็ได้ความเมตตาจากผู้ที่อยู่จุดสูงสุดหรอกนะ ยังไงก็มี กัลยาณมิตรที่ดีแน่ๆนะครับ มีคนเก่งๆคอยแนะนำแน่ๆนะ ไอ้ ความเมตตาที่คุณมอบให้ผู้คน ไอ้ความสามัคคี ไอ้มิตรภาพดีๆที่คุณมอบให้ผู้คนน่ะ ช่วยเหลือผู้คนโดยไม่หวังผลตอบแทนน่ะ มันไม่เคยเสียเปล่าเลย ผลลัพธ์ดีๆก็ได้แก่คุณนั่นแหละครับ ไม่ต้องห่วง ขอให้มั่นใจในตัวเองแล้วก็ลงมือทำไปทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็อะไรที่ผิดอะไรที่ไม่ควร อะไรที่มันไม่ถูกศีลธรรม อะไรที่มันผิดกฎหมาย ไม่ถูกต้อง ไม่ต้องทำนะครับ ไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นต้องไปทางนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปทางนั้นเลย ติดขัดอะไร เข้าหาคนที่เขารู้ ด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยความให้เกียรติ ด้วยกิริยาที่สุภาพเรียบร้อย แค่นั้นนะครับ ติดขัดอะไรปรึกษาคนที่เขารู้ แค่นั้นเลย ไม่ต้องไปหาทางที่ไม่ดี ทางที่มันแบดแบดเทาๆ ทางที่มันไม่ถูกต้องไม่ต้องไปหา ไม่จำเป็นนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณา การกด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะครับ แค่เข้ามารับชมผลงานของต้นนี้ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับ ที่สำคัญขาดไม่ได้ทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจต้นนะ ทุกคอมเมนต์ที่มาแชร์เรื่องราวของท่านเป็นวิทยาทาน มีคุณค่าที่สุดเลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ